สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถ Toyota Vigo TRD เวอร์ชันแรกนะครับล้อตัวนี้นะครับก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับตัวนี้เป็นล้อติดรถมาเลยนะครับสำหรับรถที่เปิดตัวด้วยรุ่น TRD ของ Toyota Vigo นะครับตัวนี้เป็นสเปค5รูมาตรฐานนะครับใส่ได้กับรถกระบะแทบทุกรุ่นที่เป็นของ Toyota นะครับลายของเขาเนี่ยจะเหมือนลายก้านตัว Y นะครับลายสายฟ้าก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้นะครับดูยังไง นะครับล้อแท้นะครับตัวนี้นะครับจะมีเขียนเลยนะครับโตโยต้า นะครับที่ล้อเลยนะครับโตโยต้านะครับแล้วก็เป็นขอบ16นะครับกว้าง6นิ้วครึ่ง นะครับ16กว้าง6นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต40นะครับออฟเซ็ต40นะครับผมตรงนี้ นะครับ ก็ใส่ได้กับรถที่ผมบอกไปนะครับ5รูของกระบะใส่ได้ทุกคันเลย นะครับสนใจสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 095-549-7444 นะครับหรือ 089-811-8650 นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับอยู่ในซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ